นี่ อยู่ในป่าห้ามเครียดเข้าใจเปล่า กินเข้าไป ต่อไปหลังจากนี้นะก็จะเป็นการสาธิตการหาน้ำจากธรรมชาติ
Okay. So the next is demonstration to how to find water from natural sources.
ผมน่าสุดยอดเลยบอยทีนี้เยี่ยม ดีมากๆดีมากดีมาก สุดยอด
ต้นกล้วยฮะ
เดี๋ยว ต่อไปนี้เดี๋ยวให้เขาพูดตามผมหัวหน้าก็สามารถพักได้เดี๋ยว
โอเค
ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต่อไปก็คือ นะเมื่อท่านเห็นนั่นนี่ต้นกล้วยนี่แหละเขาเรียกว่าปัจจัยสี่ นี่คือปัจจัยสี่
Okay, so this is one of the four essentials. ต้นกล้วย
เนี่ย ถ้าเกิดกล้วยสีแดงก็เป็นลมเนี่ย เทียเลย อ่ะถามเขาว่า ประโยชน์ของใบกล้วยทำอะไรได้บ้าง
Okay, do you have any ideas how this banana leaf become the four essentials? Shelter ที่อยู่อาศัย
โอเค
อือฮึ
นะหนึ่งเลยก็คือที่บอกคือที่อยู่อาศัย
นะฮะ
ปูนอน สองทำหลังคา
อือฮึ
ต่อไปก็คือเมื่อฝนตกนะแดดร้อนเราก็สามารถบังได้
Okay.
นะโอเคไหมครับนะ
So it can become your shelter,
เนี่ยบังได้เลย
can become your roof, or it can become your bed.
นะต่อไป นะถ้าเกิดเสื้อผ้าเราเปียกหรืออะไรเราก็สามารถนะ ทำที่มีแห้งๆสามารถห่มได้เลยนะ
Home. Okay, it can also become your clothing.
ถ้าเกิดพวกเราอยู่ในป่ามีความเครียดกังวลเยอะนะให้พวกท่านทำสิ่งนี้
If you feel stressful in the forest, you can do this.
นะท่านเครียดนะ
Uh-huh.
เหงาอะไรตั้งแต่ท่านทำสิ่งนี้ นะ เสร็จแล้วก็ทำหักคอขึ้นมาเนี้ย นะหักคอ
Uh-huh.
นะอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ โอเค นี่ นะอยู่ในป่าห้ามเครียดเข้าใจเปล่า โอเค ยอด อ่ะมีใบตองแห้งไหมไม่เป็นไร อันนี้แหละ นะ
ปืน
ไม่ทันแล้วนะ อยู่ไหมทำไปก็ได้ นะ
If you need any weapons.
นะ
<laughs>
ไอ้พวกนี้บ้านนอกเนี่ยเว้ย นะ นะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอานี่นะอ๋อโอ้โห บ้านอยู่กรุงเทพเลยเฮ้ย เห็นไหม พอมาเสียเวลาบ้านอยู่กรุงเทพ
No, it's just a joke.
อ่ะ
ยังไงต่อวะ
มีไหมไม่เป็นไร อันนี้
ส่วนแห้ง
นะ ถามว่าประโยชน์ของมันทำอะไร
Okay, so what is the use of this?
โอเคนะ
Fire.
ถูกต้องเยี่ยมสามารถที่มันแห้งจริงนะสามารถเป็นเชื้อเพลิงได้ สองคือ ในเวลากลางคืนถ้าเกิดร่างกายเราหนาว นะเราสามารถ ยัดเข้าไปเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
Okay. If you feel cold during the night, you can stuff it in your clothes to keep you warm.
แต่ท่านจะต้องสังเกตว่ามันมีมดแมลงหรือไม่
But first you have to see if there is no insects or no ants.
นะไม่ใช่อะใส่อย่างเดียวเลยเดี๋ยวเกายิกยิกยิกกลางคืนอ่ะนอนแล้วเกาเนี่ย no ต้องดูก่อน นะ
Okay.
แต่ทำให้ ครูปาล์มรถได้กับสุดยอดแล้ว <laughs> ต่อไปนะ เราก็สามารถ ทำเป็นนั่นอีกนะก็คือเชือกนั่นเอง นะ
Okay, so you can make a rope from this.
นะก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะเอามาดูเลย นะ เห็นไหมครับทำเป็นเชือก นะ หนึ่งก็คือ เวลาเราอยู่ในป่าสามารถนะดักสัตว์ได้เลย นะทำเป็นบ่วงดักสัตว์ได้
Okay, this rope can be used to hunt animals.
สองก็คือเมื่อบัดดี้เรานะบาดเจ็บ ไม่มีเชือกก็สามารถแสวงเครื่องนะช่วยเหลือได้ทุกอย่างทำได้หมด
You can also just use this rope as a tourniquet if you are injured or your buddy is injured.
โอเคไหม นะ แต่พวกท่านคิดไม่ออกนะบอกเขาแต่คิดไม่ออกเลย นะทำอะไรไม่เป็น นะให้ทำอย่างนี้นะ ผูกกับต้นกล้วยไว้อย่าจับหน่อย
And also, if you feel desperate,
นะผูกไว้ แล้วหัวไป แล้วค่อยหย่อน <laughs> นะแต่ห้ามทำเด็ดขาด นะ
<laughs> But no, no.
เดี๋ยวให้เขาเทสดูว่าเหนียวไม่เหนียวให้เขาดึงเลย ดึงเลย
Okay, try to pull it.
เทสดูเลย ดึงเลยดึงเลยดึงเลยดึงนี่เลยจับดึงแบบแรงๆเลยอ้าวเหนียวไม่เหนียวอ่ะ
Pull it.
เนี่ย
Strong?
ยอดไม่สตรองหรอกพันแน่น
<laughs>
<laughs> ลองให้ดีกันเล็กเลยขาดโป้เลย ต่อไปนะเมื่อเราได้จากไม่ว่าใบกล้วยนะสิ่งที่แห้งนะเป็นเชือกต่อไปก็คือการหาน้ำจากต้นกล้วย
Okay, so the next thing is to <coughs> how to find water from the banana tree.
เมื่อเราเจอนะปกติแล้วกล้วยจะขึ้นอยู่ที่มีความชื้นอยู่แล้ว
So banana trees usually grows in areas of high humidity.
การตัดก็คือให้ห่างจากพื้นดินประมาณ1 ศอกนะ
ตัดนะครับ
ให้ความห่างจากพื้นดินอ่ะเป็นระยะ 1 ศอก
Okay. So the area where you will cut will be about a foot or about one elbow, one forearm from the ground.
นะก็คือพูดง่ายกะด้วยสายตาไม่ต้องไปเอาวัดอย่างนี้นะเนี่ยกะด้วยสายตา
Yeah, just measure with your eyesight.
ต่อไปการตัดนะการตัดมีสองอย่างก็คือถามเขาว่าน้ำจากต้นกล้วยสีอะไร
Does anyone know what color the water will be? White. White.
ไว้แต่เมืองไทยอาจจะมีสีแดงเชื่อไหมถามเขาเชื่อไหม
He said that in Thailand there might be a red color. Do you believe that?
นะ
Red. Do you believe that?
สองก็คือนะ
Yes. เขาบอกเขาเชื่อ
อาจจะมีเสียงร้องออกมาก็ได้
There might be also a scream when you cut it.
นะอ่ะดูนะหัวหน้าครับปกติแล้ว
<laughs>
มีดอ่ะมันคมอยู่แล้ว
Uh-huh.
การตัดนะบางคนนะยกเต็มที่เลย
Mm.
นะตัดขาดผ่านใคร
Your friend. Okay.
นะนั่นแน่คือเสียงโอ้ย
So that's the scream. Uh-huh.
สองสีแดง
And the water will be red <laughs>
คือเลือด โอเค
if you swing too hard.
ฉะนั้นแล้ว
<laughs>
ต้องใช้สติอยู่เสมอ
Okay, so you must be careful all the time.
ดูหมอหัวหน้าครับ
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ในป่าห้ามหมุนเด็ดขาดบอกเขา
So
ห้ามหมุนต้นกล้วย
if you are in the jungle, you cannot swing it. You cannot spin it like this.
เราต้องอ้อมไปเข้าใจไหม
<laughs> You have to go around the tree.
นะ อันนี้คือการสาธิตนะหัวหน้านะ
But this is a demo, okay?
ไม่ใช่ต้องหมุนหมุนไม่ได้
<laughs>
อ่ะ หมุนหน่อย นะแล้วก็ ให้เสมอ นะ
Okay, so you must cut it until it gets level.
มีกับคมเกินนะเนี่ย นะให้ลักษณะเสมอ เสร็จแล้วทำการคว้านให้ลึกที่สุด
Make a hole. And you must make a hole in this shaft.
เจาะลงไป บอกเขาอย่าหมุนนะเราต้องเดิน
Hey, remember, don't spin. You can't spin it in the forest.
นะ เจ้าหมุน นะ ลักษณะอย่างนี้หัวหน้า นะ
So it will be look like a cup like this.
โดยหลักธรรมชาติหัวหน้าครับมันจะดูดความชื้นจากพื้นดินแล้วมันจะเต็มนี่ใช้เวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมง
Okay, so in nature, <coughs> the tree will absorb the moisture up from the ground, and it will be filled with water in about an hour.
ทุกอย่างได้มาหัวหน้าครับจะไม่ทิ้ง
Okay, so this one can also be useful. Don't throw it away.
นะ แล้วก็นี่คือการหาน้ำก็ให้บัดดี้กินก่อนหันหน้าเพิ่งนั่นหนูเดี๋ยวจับ นั่งทักคุกเข่าสูง
So your buddy can also
อาปาก นะ
take this.
เงยหน้าหน่อย นะ โอ้ยหมดแรง เอาตบมือหน่อย
เป็นเหงื่อใช่ไหมครับ
น้ำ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 
อ๋อเป็นเหงื่อ
นะพวกนี้นะเราก็จะไม่ทิ้งหัวหน้านะเราก็สามารถนะมากินได้นะ
Okay, so you can squeeze it, there will be water in it.
นะ
You can chew it, there will be water in it.
เสร็จแล้ว นะ เราปล่อยไว้นะปล่อยไว้ เราก็ใช้เวลาไปทำที่พักหรือทำกับดักแล้วกลับมาดูน้ำก็จะเต็ม
Okay, so while you wait, you can also build your own shelter or create some traps for animals, and then when you came back, it will be full.
ที่เราตัดทิ้งไปเราก็จะไม่ทิ้ง นะเราก็จะหาน้ำจากต้นกล้วยอีก วางไว้ก่อน
Okay, so the remainder of the tree, there will be water in it too.
หันหน้าต้องเข้ากล้องครับกล้องสื่อออกสื่อหน่อยที่ออกสื่อหน่อย อาปาก ไปแล้วไปแล้วล้มเลยล้มเลย หันหน้าตรงนี้ อาปาก
Wow.
นะ ถามว่า ผมว่า มันอาจจะไม่เยอะแต่เราสามารถ นะให้หายกระหิวได้ไอ้หาย
กระหิวหาย
อันเนี้ย
กระหายหิว
หายหิว หายหิว
Okay, it might not be too much, but it can relieve your thirst.
เก็บเลย หลังจากนี้เดี๋ยวให้หลังจากนี้ ไอ้จากนี้หลังจากนี้นะเดี๋ยวจะให้พวกท่าน เดี๋ยว มานี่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 
He wants a volunteer.
เท มา นั่งท่านี้เลยท่านี้ หันหน้าไปนู้นเนี่ยแต่อย่างเงี้ย มันต้องเอ่ยมากนิดนึง มา มา ทั้งนั้นแหละ ซับ ซับซับซับ อย่างนี้ ก็ยังไง หัวหน้าลองไหม ลองหน่อยนะ
เหรอ
มา เจ้าช่วยดูหน่อย เนี่ยหัวหน้าต้องสุดยอดแล้วมานี่หัวหน้า มา
ลองอันนี้ก่อนยังไม่ต้องลองกู
นี่นั่งนี่ ฮะเอาเข้ากล้องเข้ากล้องหน่อย เนี่ยอยากหัวหน้าครับ อะไรครับ ซับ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 เป็นยาว มา น้ำเยอะเว้ยวันนี้เว้ย ซ่าเลย โอเคเจ้าสุดยอดเลย ไอ้แกเอานี่ออกเลย เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็
เออฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอานี่ออกเลย มาอีก แล้วก็อันนี้ออกไปตองออกเอาไปตองเลย โยนอยู่ข้างนอกเลย
Yeah, it tastes has like a celery, but like a cucumber taste. There we go. All right, let's go.
โอเค
Let me prime it. Let me prime it. All right, ready?
ถามเขาว่า น้ำจากต้นกล้วยเป็นอะไร
Right, like a celery cucumber taste to it.
รสชาติ โอเค เอาไปกินเข้าไป เอานะ เอาของรถไปเลย เอา นั่นไป เอามาจับไป มา ต่อไป เมื่อเราได้น้ำจากกล้วยแล้ว ไม่พอ